献给旅行者365日365วันสำหรับนักเดินทาง วันที่ 29 ธันวาคม คำสอนใจร้อยอักษรของเซินเหวินติ่งกุ้ง ตัณหาน้อยย่อมพาจิตแจ่มใส คิดมากไปเลือดลมถอยเสื่อมราศี ดื่มเพียงน้อยคุมตนได้จึงพอดี อดทนไว้ย่อมไม่มีเสียทรัพย์ไป ความสูงศักดิ์ได้มาจากขยัน มั่งคั่งนั้นมัธยัสถ์นำพาให้ ความอ่อนโยนยังผลดีน่าชื่นใจ ความรุนแรงนำเพศภัยจงตรองดู วิญญูชนรู้การควรเรื่องต่างๆ ช่างยุแยงคือเขาลางเคราะห์มาสู่ ลับหลังอย่าทำร้ายปล่อยธนู ในความรู้ซื่อหน่อยเป็นเรื่องดี บำเพ็ญตนก็จงหมั่นสร้างกุศล หากช่อฉนอย่ากินเจไม่ควรที่ อย่าขึ้นโรงขึ้นศาลเรื่องอย่ามี สามัคคีคนบ้านเดียวจงรักกัน รู้ประมาณตนไว้ไม่ถูกหมิ่น เรื่องนินทาอย่าให้ยินจากปากนั่น ชาวโลกทำตามวาจาดีมาทัน เคราะห์หายพลันโชคมีมาถึงตน จารึกคำสอนของชุยจืออี้ อย่าว่าร้ายข้อเสียคนอื่นเขา อย่ามัวเมาอวดข้อดีตนเหลือหลาย ให้เขาไปอย่ามัวจำอยู่มิวาย รับเขามาจงจำหมายอย่าลืมเลือน อันชื่อเสียงเลื่องลืออย่าถือติด มนุษยธรรมเป็นหลักคิดไม่คลาดเคลื่อน พินิจใจดีจึงทำไม่แช่เชือน คนเลื่อนเปื้อนว่าร้ายเสียหายใด อย่าให้ชื่อเลื่องลือกว่าความจริงมี รักความเขลาไม่เสียทีปราดยกให้ พิสุทธิ์แท้แม้เปื้อนดำไม่เปลี่ยนไป สิ่งภายในจรัสงามเปล่งประกาย ความอ่อนคือเครื่องแสดงแห่งพลัง เล้าจื่อสั่งความแข็งคือทางเสียหาย คนดาดดื่นแกร่งกร้าวย่อมพาวาย อันตรายยิ่งนานไปยิ่งเพิ่มพูน ระมัดถ้อยระวังคำกินแค่อยู่ เพราะใจรู้เพียงพอปัดภัยศูนย์ ปฏิบัติมั่นคงเจิดจำรูน นานวันเข้าทวีคูณหอมกำจาย